สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Simply Bullish นะครับ ช่องที่จะพาคุณเทรดไปด้วยกันอย่างยั่งยืนและปลอดภัยเนาะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คกราฟทองคำไปด้วยกันนะครับ ในเช้าวันพฤหัสที่ สี่ ธันวาคมเนาะหนึ่งวันก่อนที่จะเป็นวันพ่อและเป็นวันหยุดแห่งชาตินะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จะทำคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ต่อไปเนาะ แล้วก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้ถูกสร้างมาให้ความรู้และวิเคราะห์กราฟให้ฟังฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีใครมาแอบอ้างว่ามาจากช่องผม แล้วมาเรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากพวกคุณไม่ว่าจะเป็นค่าคอร์สหรือค่าสอนก็จงรู้ไว้ว่า คนเหล่านั้นไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผม เพราะฉะนั้นอย่าหลงกลและอย่าหลงโอนเงินให้พวกเขาเด็ดขาดนะครับ เงินของพวกคุณรักษาเอาไว้เนาะอย่าไปโดนหลอกนะครับ ถ้าหากว่าอยากสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกหน้าช่องนะครับ ทั้งต่อต่อแล้วก็แอปแดง แล้วก็สามารถที่จะอุดหนุนตะกร้าหน้าช่องต่อต่อได้นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็พอนะครับ แต่รู้ไว้ว่าที่นี่เรียนรู้ไม่คิดตังค์นะครับ เรียนรู้ได้ฟรีทุกอย่างนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันก่อนใน time frame day นะครับ time frame day ล่าสุดสิ่งที่ time frame day ได้ทำคืออะไรครับ เราเห็นอะไรใน time frame day อย่างที่ผมได้บอก time frame day นะครับผมพูดไว้เสมอว่าไม่ว่าจะเป็น time frame day ก็ช่างสามเหลี่ยมเกิดขึ้นตลอดถูกไหมครับสามเหลี่ยมเกิดขึ้นตลอดในทุกๆ time frame ในทุกๆโซนเล็กๆ น้อยๆ สามเหลี่ยมเกิดขึ้นตลอด ผมจะตีให้คร่าวๆอีกทีหนึ่งก่อนว่า สามเหลี่ยมเคยเกิดขึ้นแม้กระทั่งใน time frame นี้ถูกไหม ตรงนี้ก็เป็นสามเหลี่ยม ถูกไหมผมจะตีให้เห็นคร่าวๆก่อน ตรงนี้สามเหลี่ยมไหมก็สามเหลี่ยม ถูกไหมครับอ่าสามเหลี่ยมไหมครับ ก็ยังสามเหลี่ยมอยู่ แล้วสิ่งที่ได้เกิดขึ้นหลายใน time frame day นะตอนนี้ ตอนนี้ตรงนี้ก็คือสามเหลี่ยมของ time frame day อีกทีหนึ่งทำไมล่ะทำไมถึงเป็นสามเหลี่ยม เพราะว่ากราฟได้มีการยก ถูกไหมครับ ยกทำ high ไส้กดตัวลงมาทำ low ไส้แต่ไม่ถึงรับ จากนั้นวิ่งไปอยู่ตรงกลาง sideway ไหม sideway นี่คือกลางสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งเห็นหรือยัง ทุกที่มีสามเหลี่ยมในสามสามเหลี่ยมนะครับ จะเกิดขึ้นแม้กระทั่งใน time frame เล็กนะครับ ถ้า time frame ใหญ่ไม่มีไปดูใน time frame เล็กก็มีสามเหลี่ยมให้เห็น ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมพูดเสมอไว้ไว้ว่าผมพูดไว้เสมอว่า หาสามเหลี่ยมให้เจอ แล้วคุณจะหาจุดออกออเดอร์ที่ดีได้ ถูกหรือไม่ก็ประมาณนี้อ่าใน time frame เอช โฟร์ มีสามเหลี่ยมหรือยัง เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมชัดเจนไหมครับว่า ยกตัวขึ้นทำ high กดตัวลงมาเคลียร์สร้างจุดกลับตัวยกตัวขึ้น sideway ตรงกลาง เห็นไหมยกตัวขึ้นทำ high อีกทีนึงดึงไส้กลับมา แล้วก็ sideway ตรงกลาง เห็นหรือยัง อันนี้คือยกตัวขึ้นทำ high แต่ไม่ถึงต้าน